สวัสดีค่ะธาตุดินหรือผู้ที่เกิดในราศีมังกร ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันย์ค่ะ คลิปนี้จะมาอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ พลังงานหลักของธาตุดินนะคะ 5 ดาบนั่นเอง ไม่แพ้ก็ต้องชนะอะค่ะ ช่วงนี้นะคะระมัดระวังเรื่องของการ เหมือน พยายามมากจนเกินไปหรือฝืนมากจนเกินไป การอยากจะเอาชนะแบบนี้ค่ะ โดยที่ไม่ฟังใครเลยนะคะ ระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งกับคนรอบข้างเพื่อนผู้ร่วมงานแม้กระทั่งคนรักได้ด้วย สงครามนะคะ สงครามในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยค่ะ ไม่ว่าเราจะเป็นผู้แพ้หรือชนะ สงครามยังไงก็ มีเรื่องของการสูญเสียไม่ต่างกันเลยนะคะ เสียใจ เสียความรู้สึกอย่างเงี้ยค่ะ เสียเพื่อน เสียคนรักอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องลดทิฐิอีโก้ รับฟังหรือว่ายอมบ้างก็ได้ค่ะ เราเก่งแล้วเนี่ยค่ะ ยังมีคนที่เก่งและเจ๋งกว่าเรามากมายนะคะบนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้น ยอมรับความแตกต่าง คำพูดนะคะ ความคิดเห็น ทุกคนมีความแตกต่าง แล้วก็มีจุดมุ่งหมายปลายทางหรือวิธีการที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะ ความสำเร็จและการรอคอย อึดอัด ตัดกันไม่ขาด และไม่มีใครยอมใคร สิ่งที่คาดหวังอาจจะไม่ได้ดั่งหวังก็ได้นะคะ สิ่งที่ต้องการคนรักไม่รู้ใจ หรือไม่ว่า ทุ่มเทไปแล้วเนี่ยค่ะ ไม่ได้รับความยุติธรรมเลยนะคะ ทำอะไรก็รู้สึกผิดไปหมดเลยค่ะ กล้าๆกลัวๆนะคะ ความสัมพันธ์เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา หรือไม่คุณอาจจะเริ่มไม่มั่นใจในความรักแล้วค่ะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะแม่หมอรู้สึกว่าต่อให้เราทะเลาะกันมากมาย กี่ครั้งกี่หนสุดท้ายแล้วอะค่ะ เราก็กลับมาให้โอกาสและเริ่มต้นใหม่กันทุกครั้งเลยนะคะการวิ่งตามกันการพยายามบอกรัก การพยายามบอกว่า เราเป็นคู่รักนะเราคือครอบครัวนะ เราต้องเริ่มต้นใหม่มันต้องแก้ไขแล้วมันต้องดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะเอาเรื่องของลูกๆเข้ามาพูดในความสัมพันธ์นี้เพื่อให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ด้วยนะคะ ทีนี้มาดูเขากันบ้างนะคะคนที่ธาตุดินรักและคิดถึงนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับธาตุดินบ้างคะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ พลังงานหลักของเขานะคะ ความรักของคุณน่าจะเป็นรักต่างวัยไหมนะคะหรือไม่เขาอาจจะเป็นคนรักเด็ก friendly เข้าคนง่ายนะคะ หรืออาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเด็กได้ด้วยค่ะ อดีตหวนกลับมานั่นเองนะคะ การง้อขอคืนดีคนรัก ซึ่งอาจจะเป็นวิธีการเดิมๆนะคะคำพูดเดิมๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่สบายใจหรอกนะคะ แต่ก็ไม่พร้อมที่จะปล่อยมือไปอะค่ะ คนรักพยายามทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อให้คุณให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งอะค่ะไม่ใช่การเทเขาแรงๆหรือปฏิเสธเขาหรือเย็นชากับเขาอย่างเงี้ยนะคะ เขาอยากคุยกับคุณนะคะ ไม่ได้อยากให้คุณเย็นชาหรือว่า ถามไม่ตอบหรือปิดกั้นการติดต่อสื่อสารนะคะ เรื่องราวสามารถสลับกันได้ค่ะ มาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นกันบ้างนะคะ ปากแรกของเดือนพฤษภาคมนะคะ ความสัมพันธ์นี้ตัดกันไม่ขาดนะคะ ถ้าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนต้องระมัดระวังเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะ แต่ถ้าคุณแต่งงานกันแล้วนะคะแม่หมอรู้สึกว่ายังไงก็ตัดกันไม่ขาดอยู่ดีถึงแม้ว่าเราจะทะเลาะกันยังไงก็ตามนะคะ ดูเหมือนเราชินกับสถานการณ์เหล่านี้แล้วอะค่ะ และเป็นการพยายามปรับตัวให้เคยชินกับความทุกข์ใจเหล่านี้ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ เคยชินกับ การที่เราไม่ชอบ ในการกระทำของอีกฝั่งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แฮงแมนก็การปรับสมดุลนะคะ การพยายามทำตัวเองให้เคยชินกับสถานการณ์ที่ ต่างคนต่างมีความแตกต่างกันอย่างเงี้ยค่ะ ตัดกันไม่ขาดเห็นไหมคะ บ่วงโซ่อยู่ตรงนี้นะคะ บ่วงโซ่แล้วก็ เชือกที่มัดขาอยู่อะค่ะ พันธะภาระหน้าที่นะคะ ลูกทะเบียนสมรสได้ด้วยค่ะ ขอข้อความจากคนรักของธาตุดินหน่อยนะคะ คุณมีอะไรอยากจะบอกกับคนรักของคุณคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะ เขารักคุณนะคะ และเขาจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณ เขาจะมีแค่คุณคนเดียวค่ะ เขาไม่ยอมปล่อยมือคุณ เพื่อไปมีคนอื่นอย่างแน่นอนนะคะ เพราะคุณคือคนของเขาอะค่ะ เป็นคนที่เขารักนะคะ แล้วธาตุดินล่ะคะ มีอะไรอยากจะบอกคนรักบ้างคะ คุณอยากจะอยู่แบบสงบเงียบมากเลยนะคะ ก็แม่หมอรู้สึกว่าธาตุดินแพ้ใจของตัวเองมากเลยค่ะ สุดท้ายแล้วเป็นพลังงานของการจบที่ไม่จบนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ค่ะ การกลับมาคืนดีกันนั่นเองนะคะ ไม่ได้ปล่อยมือค่ะ ไม่ได้หมดรักแต่ว่าหมดแรงนั่นเองนะคะ พ่อแง่แม่งอนแล้วก็มีโอกาสกลับมาคืนดีกันค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับธาตุดินหน่อยนะคะ จงมั่นใจในตัวเองอะค่ะ อดีตก็คืออดีตนะคะ มันผ่านไปแล้ว เราก็ต้องอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็แพลนอนาคตที่มั่นคงอะค่ะ อาจจะเป็นอดีตของความคิดของตัวเองก็ได้นะคะ คือแม่หมอไม่ได้อยากจะให้ใครเปลี่ยนใจหรือออกจากงานนะ แต่มันเป็นอะไรที่ถ้าเรารู้สึกว่า สิ่งที่อยู่ข้างหลังมันไม่ใช่ มันไม่มีความสุขแล้วก็ไม่มั่นคง เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งที่ดี ให้กับตัวเองอะค่ะ เพื่อทำให้ตัวเองมีความสุขอะ อะไรก็ได้ที่ มองไปข้างหน้าแล้วมันมีคุณค่า แล้วก็ดูแล้วมัน มองเห็นอนาคตอย่างเงี้ยค่ะ แม่หมอรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นการให้อภัยซึ่งกันและกันมากกว่าการเดินออกมาจากอดีตนะคะ และประคับประคองความสัมพันธ์แต่ถ้าความสัมพันธ์เนี้ย มันแย่มากคุณสามารถยืนได้ด้วยตัวเองและคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แค่เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ประคับประคองสิ่งที่เหลืออยู่ไว้ค่ะเติมเต็มความสุขแล้วก็แพลนอนาคตนะคะเลือกชีวิตที่มีความสุขและมีความหมายให้กับตัวเองนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับธาตุดินด้วยค่ะ ทีนี้มาดูสำหรับคนโสดกันบ้างนะคะคนโสดธาตุดินคะคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ พลังงานหลักของคนโสดนะคะ Ten of Pentacles แม่หมอรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความสุขนะคะมีความมั่นคงมั่งคั่ง10เหรียญก็คือความรวยระดับ10อะค่ะ ทรัพย์สินมรดกสมบัติความมั่นคงหน้าที่การงานหรือว่าความสุขความอบอุ่นในครอบครัวก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ รักจริงเลิกยากอะค่ะตัดใจยาก รักก็ใช้เวลานะคะลืมก็ใช้เวลาเช่นเดียวกัน ค่อนข้างจะยึดติดนะคะ เป็นคนที่รู้เยอะนะคะสันโดษ ไม่เปลี่ยนแปลงง่าย เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แต่พอรู้เยอะแล้วเนี่ยค่ะ ทำให้เราเหมือน ระแวงมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงของการหยุดพักเรื่องของหัวใจเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะพลังงานของเดวิลนั่นเองนะคะคุณมีความสุขกับณปัจจุบันเวลานี้ค่ะต่อให้มันเป็นความทุกข์ใจหรือว่าการยังลืมไม่ได้ตัดใจไม่ได้ก็ตามนะคะ หรือไม่ก็บางท่านนะคะถ้าไม่มีเรื่องราวเก่าๆก็ชีวิตนี้มีความสุขแล้วพักเรื่องของหัวใจไว้ก่อนเพราะว่า อกหักมาหลายครั้งแล้วค่ะเจอแต่คนที่ไม่ได้ชัดเจนก็ได้นะคะไพ่เดวิลก็ต้องระมัดระวังเรื่องของผลประโยชน์และเซ็กด้วยนะคะ ความไม่ชัดเจนการถูกหลอกอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้มาดูกันบ้างนะคะว่าในปักแรกของเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะคนโสดจะได้เริ่มต้นรักใหม่ไหมนะคะแล้วก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมนะคะ Judgment ขึ้นมาด้วยนะคะพรหมลิขิตเลยนะคะ King of Cup ไปแบบช้าๆนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณต้องตัดใจให้ได้ก่อน คุณถึงจะ move on ได้ Judgment นะคะ คุณน่าจะคิดว่ารักครั้งนั้นน่ะเป็นรักแรกพบอะค่ะ พอคนใหม่ๆเข้ามาคุณก็เลยไม่ให้โอกาสตัวเองนั่นเองนะคะ มีโอกาสเป็น คนที่คุณเข้ามานะคะ มังกรพฤษภกันแล้วก็ มีนกรกฎพิจิกได้ด้วยค่ะ หรือไม่ก็คนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ เมถุนกุมตุลได้ด้วย ซึ่งสุดท้ายแล้วค่ะแม่หมอรู้สึกว่าธาตุดินเลือกได้นะคะ ตัดสินใจและเลือก ใช้เวลาของคุณนะคะ ดูให้ชัดเจนแล้วเลือกคนที่ใช่นะคะ ตัดสินใจ เข้ามาแล้วดีไหมคะ มั่นใจในตัวเองมากเลยนะคะ คนคนนี้ อาจจะมาในด้านของหน้าที่การงานหรือการเดินทางมาเจอกันอย่างเงี้ยค่ะ เป็นรักทางไกลได้ด้วยนะคะ Ace of Swords มาพร้อมกับ King of Swords ชัดเจนมากเลยนะคะ พูดจาตรงๆขวานผ่าซากอะค่ะ เหมือนกับเขารออยู่ตรงนี้นะ เมื่อไหร่จะตัดใจได้สักทีประมาณนี้ค่ะ เขารอเห็นไหมคะ รอที่พร้อมที่จะแบบ ดูแลหัวใจของคุณหลังจากที่คุณตัดใจได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ รักจริงหวังแต่งนะคะ คนคนนี้อาจจะ เหมือน คำพูด มาไวมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชัดเจนเกินไปจนทำให้คุณกลัวได้ค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนโสดธาตุดินหน่อยนะคะ ให้โอกาส คนที่อยู่ตรงหน้านะคะ อย่ากังวลกับอดีตหรือว่าอย่ากังวลกับอนาคตของตัวเองอะค่ะ ไพ่บอกว่าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ คนที่เข้ากันได้ดีกับคุณนะคะ คนคนนี้ไว้ใจได้นะคะ เขามาขอโอกาสจากคุณนะคะ แล้วคุณมองหาอะไรอยู่นะคะ ลองให้โอกาสตัวเองนะคะ ไพ่ของความโชคดีอะค่ะ เปิดใจเรียนรู้คนใหม่ๆนะคะ การตกหลุมรัก ถ้าเราไม่ชอบเขาเนี่ยระมัดระวังนะคะ การคิดลบมากจนเกินไป คำพูดความคิดและการกระทำอย่างเงี้ยค่ะ อย่าเพิ่งตัดสินใจใครนะคะ ให้โอกาสหัวใจของตัวเองไปแบบช้าๆค่ะ กับคนที่อยู่ตรงหน้านะคะ เป็นกำลังใจให้กับธาตุดินด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ